สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์ค่ะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนที่ ยี่สิบเก้าคืนสามสิบนะคะ ออกสามสิบนะคะ ตามนี้นะคะ สามสิบ นะคะสิบบนตามเคยนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกคนนะคะ ตัวเด่นก็หนึ่งกับสามนะคะ เด่นสุดก็หนึ่งกับสามค่ะ ฟันสามนะคะ ตัวนี้เจาะนะคะ สามเจ็ดสามแปด สามหนึ่ง นะคะ สามห้า นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด นะคะแปดเจ็ดค่ะนี่เด่นเด่นของเขานะคะ แปดเจ็ดนะคะ เป็นแปดชุดนะคะ ตัวนี้ก็จับบินได้นะคะ แต่เราให้เด่นๆให้ตามนี้เลยค่ะ เด่นสุดนะคะ สามกับหนึ่งค่ะ ฟันสามนะคะ ตัวนี้ สามตัวก็ให้ไปเลยนะคะ เด่นสาม สามเจ็ดห้านะคะ มันจะมาประมาณนี้นะคะสามเจ็ดห้า สายรูดก็สามเจ็ดสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามเจ็ดนะลากนะคะ สามหนึ่งกับสามเจ็ดค่ะ ลากนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ซื้อตัวไหนขอให้ถูกนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ กันลากก็คือสามศูนย์ค่ะ ถ้าศูนย์มานะคะสามศูนย์ ตัวนี้ก็กันไปด้วยนะคะสามศูนย์นะคะ สามศูนย์ มาตรงกับเลขทูบด้วยนะคะ เลขทูบนะคะ เลขธูปเอาใส่ให้ด้วยนะคะ ใส่ไว้ลุ้นนะคะ เลขธูปให้ ศูนย์ หนึ่ง สามค่ะ ตัวนี้เลข เลขธูปนะคะ ใครยังไม่ได้ดูเลขธูปไปดูค่ะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็ได้มา ศูนย์ หนึ่ง สาม นะคะ นี่มันเด่น ตัวนี้ ดาวโจนส์มันก็จะมาสูงแหละนะคะ นะ ถ้าสูงสุดก็มันตกมาที่หนึ่งนะคะ สุด นะ แต่เด่นมันสามนะคะ ตัวนี้ นะ ขอให้ได้ ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิด ตัวนี้สามตัวคิดว่า นะคะ สามตัวค่ะ วัดดวงไปตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ซื้อตัวไหนขอให้ถูก ซื้อตัวไหนขอให้โดน นะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ชมคลิปกันก่อนนะคะ ชมคลิปกันให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย